สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ คลิปพิเศษนะครับ สอนวิธีตั้ง Price alert ที่ Streaming นะครับพอดีมีนักเรียนที่เรียนคอร์สนี้ถามมานะครับ คือ เปิดไปที่ Streaming นะฮะจะเป็นกราฟนี้นะ สมมุติว่าเป็น True นะฮะ True เนี่ยคุณทำการบ้านแล้วเพราะว่าเฮ้ย ราคามัน มีแนวต้านที่อะไรเนี่ย 9 บาทครับ คุณ มองว่า ถ้ามันทะลุ 9 บาทได้ จะเป็นการ breakout นะครับ ก็ คุณก็เลยอยากตั้งให้ alert นะครับว่าถ้าราคามัน ทะลุ 9 บาทได้เนี่ยคุณจะซื้อครับ ดังนั้น ราคาที่คุณตั้งคือ 9.05 นะครับ ก็ดูนิดนึงว่าเนี่ย มันมีราคา จะมีช่องราคาใช่ไหม0.8.90 8.95 90 ถ้าทะลุ 9 บาทก็คือ 9.05 คุณก็ตั้ง 9.05 นะ ตามนี้นะ ก็ไปนี่ฮะ ดูกราฟนะครับ แล้วจากนั้นก็ ไปที่ คุณดูแล้วนะว่าตั้งที่ 9.05 นะ ก็ไปที่นี่ more ครับ setting ครับ send and notification ครับ ก็ ปกติมันจะไม่มีอะไรครับ ถ้าคุณไม่เคยตั้งนะ ก็ขึ้นนะ true ครับนะ พิมพ์ true นะ คือถ้าเราเปิดกราฟดูครับ มันจะมีการจำว่าล่าสุดเราเปิดตัวไหนมันอาจจะขึ้นมาให้เราทันทีครับง่ายๆนะ true นะฮะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ 9.05 เนาะ apply ครับ แล้วก็ close ครับนะฮะ จากนั้นก็ดูต่อครับ ไหนๆก็ทำนะ ยาวๆนิดนึงครับ top gainer ครับ ตัวไหนดีตัวไหนดีโอ้ลิง2ตัวไว้วันนี้ เช่น TRV ครับ เป็นไง TRV ว้าทุเรศครับ ข้ามไปนะฮะVGI เป็นไง เนี่ยฮะ เห็นไหมครับว่า เฮ้ย มันมีแนวต้านที่ตรงนี้เว้ย ซึ่งมัน ชนหลายครั้งแล้วดังนั้นคุณ เลยมองว่าถ้ามันข้าม 1.85 ได้ น่าสนใจครับ เบรกเอาก็ดูครับนะฮะ VGI อ้าวเมื่อกี้มันไม่ถึงนะ ก็ประมาณ 1.1.86 แล้วกันนะฮะ ก็ไปที่เนี่ย setting ครับนะฮะ แล้วก็ไปที่อะไรครับ send and notification นะครับ VGI ครับ เห็นครับว่าถ้าเราเปิดดูกราฟล่าสุด มันจะขึ้นให้เราเลยครับ ที่เนี่ยนะ ก็ดีครับ 1.86 เนี่ย apply ครับ แล้วก็ close ครับ ทีเนี้ยพอมันเตือนไหมครับ มันจะขึ้นตรงนี้ครับ มันจะดังตึ้งเลยครับ ไอ้คอมคุณจะดังตึ้งเลยครับ ถ้าเป็นทางมือถือก็จะเตือนขึ้นมาเลยครับ เตือนว่าราคาถึงระดับ สมมุตินะ เมื่อกี้เนี่ย อย่างผมเนี่ยตั้ง 0.85 เตือนเนี้ยปึ้งขึ้นมาครับ price has reached 0.85 แล้วก็สามารถคลิก buy ได้ครับ แล้วแต่เรานะ หรือว่าไปดูกราฟก่อนก็ได้เช่นกันฮะ เห็นไหมครับ จะมีเตือนขึ้นมาเลยครับเนี่ย มันจะมีเตือนครับพวกนี้ครับ notification ของทาง Streaming จะมีเตือนทั้งนะครับ ราคาทำ52 week high ครับ แล้วก็ volume สูงกว่า 5 วันก็ตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็น่าจะเคลียร์เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ พอเข้าใจแนวทางนะครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ